สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องครูพันธุ์ ตุลากัน มาถึงบ้านแล้วด้วยค่ะพี่น้อง มาฮอดชัยภูมิแล้วค่ะ เพิ่งถึงค่ะ เลิกโรงเรียน แล้วก็ได้ออกจาก อ่าโรงเรียนห้าโมงเย็นค่ะพี่น้อง เพิ่งมาถึงชัยภูมิค่ะ เพิ่งมาถึงบ้าน เมื่อยเมื่อยทั้งคนทั้งรถด้วยค่ะพี่น้อง เมารถทั้งคนทั้งรถทั้งแมว เมากันเบิดเลยค่ะ เอาเอาเอาใครเมารถบ้างลูก ใครเมารถบ้างยกมือขึ้น เอามามามาเอาเอาเอาฝนเล็บลูกเอา เอาฝนเล็บเลยลูกแม่มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ดีกว่าเนี่ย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 สว่างสว่างมาเร็วมาเร็วมาฝนรถกันเออฝนเล็บกันเร็วเดี๋ยวแม่จะเอาเสื่อมาให้ฝน อ่านี่ค่ะ มาฝนเล็บกันเร็ว อ่าลูกแม่มาฝนเล็บกันเร็ว เขาจะชอบมาฝนเล็บ อยู่เสื่ออ่ะตรงนี้ลูกอ่ะ เอาเล่นเลยลูกครับผมเล่นตามอัธยาศัยเลยลูกอ่ะเป็นยังไงบ้างหืสนุกไหมครับมาลูกมา มาลูกแม่มาโอ้ยลูกแม่เมารถแล้วลูก ดึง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  โอ้ย เมื่อยค่ะพี่น้อง ทั้งคนทั้งแมวเอา มาถึงบ้านแล้วค่ะคุมพันตุลากันคุริตุลากันแล้วก็น้องแมว เจ็ดชีวิตเดินทางมาถึงบ้านที่ชัยภูมิอย่างปลอดภัยแล้วค่ะพี่น้อง เห็นไหม เขาจะเล่นจะฝนเล็บ คราวนี้ก็จะมีพื้นที่ พื้นที่ได้วิ่งเล่นตามอัธยาศัยแล้วทีเนี้ย ก็ยังชั่วหน่อยใช่ไหมลูก อยู่บ้านพักครูมันคับแคบค่ะพี่น้องตามอัตภาพ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่บ้าน คูมพันนะคะที่ชัยภูมิ เพิ่งมาถึงเพิ่งได้ดับรถ เหนื่อยทั้งคนทั้งรถทั้งแมวล่ะค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องครูพันตุลากันด้วยค่ะเด้อคลิปน้องแมวก็ถ่าย ให้ เอฟ ซี ได้ดูสวยๆ ชีวิตน้องแมวความรักความเมตตาต่อสัตว์เลี้ยงเจ็ดโตค่ะพี่น้องคุมพันรักเหมือนลูกคุมพันเลยรักรักแล้วก็เป็นห่วงเป็นใยดูแลเขานี่แหละ ประคบประหงมประคับประคองใช่ไหมลูกน้องหมี หมีลูกแม่เป็นไงเหนื่อยไหมครับ <laughs> เจ้าตัวเล็กเจ้าตัวเล็กก็สลบสลายพี่น้อง นี่ค่ะเจ้าน้องหมีเหนื่อยไหมครับ ไปห้องน้ำยังลูกปะ ไปเข้าห้องน้ำครับ เข้าห้องน้ำได้ลูกเด้อ <laughs> ก็ ถ่ายภาพ พฤติกรรมน้องแมวค่ะพี่น้อง ความรักความเมตตากรุณาต่อสัตว์ ชีวิตน้อยๆนี่ค่ะเขาก็ร่าเริงแจ่มใสค่ะพี่น้องกุมพันธ์ก็มีความสุขใจครูฤทธิ์ก็มีความสุขใจที่ได้เลี้ยงดูเขา ก็เหมือนกับเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตครูพันธ์แล้วค่ะ ทำงานมาเหนื่อยๆนี่เห็นน้องแมวนี่หายเหนื่อยแล้วค่ะใช่ไหมลูกเสือทองลูกแม่ นี่ค่ะ เสือทองกวางทองอู้ยอตุกกระดุยอตุกกระดุย <laughs> อตุกกระดุยลูกแม่เด้อเนี่ย เจ้ากวางค่ะพี่น้องเน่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  ดีใจได้วิ่ง ตามอัธยาศัยเลยนะลูกนะ อดุกกระดุยอดุกกระดุยโอ้ใครเนี่ยอดุกกระดุยเอ้ยเอ้ย เจ้าเสือ ไอ้ทองสี่พันค่ะ ฝนเล็บเลยลูกฝนเล็บเลยฝนเล็บตรงเสือนี่แหละอดุกกระดุยอดุกกระดุยอดุกกระดุยโอ้ยวิ่งอย่างร่าเริงเลยค่ะพี่น้อง หายเมาแล้วคน ไปฝนเล็บบนโซฟาเอาลูกตามสบายเอาที่สบายใจเลยลูกปะ เอาที่สบายใจเลยครับ อยากทำอะไรทำได้เลยครับผม เป็นไงครับทองดำลูกแม่โอ้คนเดียวค่ะทองดำลูกพี่น้อง อ่าทองดำลูกแม่ ทองกราวก็นอนทองกราวเมารถเลยลูก น้องเมารถเลยลูกโอ้ยใครเนี่ยใครเนี่ยใครเนี่ยเจ้าเสือเหรอ เสือลูกแม่ อ่ะแล้วแล้วแล้วคุณเนี่ย วิ่งหยอกกัน สนุกสนานร่าเริงแจ่มใสโอ้ เป็นไงลูกโอ้ไปหมดแล้วค่ะ ไปหมดแล้วค่ะโซฟาไปหมดแล้ว อ่ะเอาที่สบายใจเลยครับผม นั่นนะ สามตัว เจ้าหมี เจ้าหมีทอง เจ้าเสือทองเจ้ากวางทองค่ะ เป็นไงลูก เดี๋ยวคุณแม่หาผ้ามาปูให้นอนบนโซฟานะลูกเนาะ นอนเล่นบนโซฟา พี่ฤทธิ์ระวังนะระวังออกนะปิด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  ปิดก่อนปิดก่อนพี่ฤทธิ์ปิดก่อนปิดก่อน ปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อนโอเค กลัวเจ้าแมวออกจากบ้าน เอาหนูมาเล่นตรงนี้มาลูกมาลูกแม่มาอดุกกระดุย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 เล่นตะกร้าลูก มาเล่นตะกร้า มาเร็ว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  มาเล่นตะกร้าเร็ว เดี๋ยว กุมพันจะ ปู ปูที่นอน ไอ้ปูนี่ค่ะพี่น้อง ปูผ้าบนโซฟาให้น้องนอน ให้น้องนอนเล่น เหยียดแข้งเหยียดขา โอ้ คุณพ่อพับให้เป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วผ้า คุณพ่อสำลิดพับให้อย่างดีเลย นั่นค่ะวิ่งตามอัธยาศัยเลยเด้อค่ะพี่น้อง ใครใครวิ่งวิ่ง มาเด้อเดี๋ยวแม่จะปู ปูที่นอนให้เนี่ย ใครจะนอนบ้าง เขาจะชอบมานอน นอนโซฟานี่แหละค่ะพี่น้องเนี่ย กุมพันก็จะปู ปูผ้าให้น้องนอน ให้ลูกกุมพันนอน นี่ค่ะ ไปไหนลูกไปไหนครับ ไปไหนลูกแม่ มานอนแล้วใครจะนอน กุมพันไม่ได้ตั้งกล้องด้วยค่ะพี่น้อง จับมันก็ตีเคลื่อนไปเคลื่อนมาขออภัยด้วยค่ะ ปูปูที่นอนให้ลูกนอนก่อน มานอนเด้อ มานอนนะลูกแม่มา นี่ค่ะ ปูที่นอนให้น้องนอน เขาจะชอบมานอน จะมีความสุข ที่นอนนุ่มๆน้องแมวจะชอบที่นอนนุ่มๆถ้าเราปูให้เขาเนี่ย เขาจะชอบมากเลยค่ะ ปูที่นอนให้ลูก เดี๋ยวก็จะวิ่งมานอน นี่ค่ะ เจ้าตัวน้องหมีนี่แหละ ออกไม่ได้นะลูกออกไม่ได้นะ ให้คุณพ่อปิดไว้ก่อน ไปไหนแล้วอ่ะน้องไปไหนลูกหืม มานอนแล้ว ออกไม่ได้นะลูกออกไม่ได้นะครับมานี่มานี่มามา อะดึงดึงจึงแต่ดึงจึงจึงอะดึงดึงตึงแต่ดึงจึงตึง น่าจะหิวข้าว อ่ะ มาใครจะกินหัวอาหารมา เดี๋ยวแม่เอาหัวอาหารให้นะลูกนะ หิวใช่ไหมลูก โอ้ยลูกแม่ หาหัวอาหารแล้วค่ะพี่น้อง ลูกแม่หาหัวอาหารแล้ว อืมหิวแล้วลูกเอา เดี๋ยวแม่เอาให้นะลูก เดี๋ยวแม่เอาหัวอาหารให้ลูก ถือกล้องนำด้วยทีนี้ เดี๋ยวแม่เอาให้นะลูกนะ เดี๋ยวแม่เทหัวอาหารให้เอามาเร็ว มาเร็วมาเร็ว ตุกกระดุยไอ้ตุกกระดุย มากินข้าวก่อนลูกมากินหัวอาหารก่อน ลูกแม่มากินหัวอาหารก่อนมา พักไปทางโน้นไปไปที่สว่างสว่างไปเราไป ไป ไปตรงโน้นดีกว่ามาเร็วมานี่มานี่มานี่มา มานี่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 อ่ะ นี่มากินนี่เลยไป อดุกกระดุยอดุกกระดุยมานี่แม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 ่ มานี่เร็วมานี่เร็ว นี่ มาเร็วมาเร็วมากินหัวอาหาร นี่ค่ะ มากินหัวอาหารอยู่นี่ลูก <laughs> สงสัยจะหิวจัด นี่ค่ะ มาแล้วค่ะมาแล้วสามตัว เจ้า กวางทองเจ้าทองดำเจ้า ทองสี่พันค่ะ แมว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 มานี่มาลูกมาแมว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 เร็ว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  มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วครับ มากินหัวอาหารลูกมา แมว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  แมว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  อุ้ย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 มานี่มานี่มานี่ ปิดเลยค่ะคุณฤทธิ์ปิดก่อน แมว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  กินหัวอาหารลูกเร็ว มาเร็วมาเคี้ยวกรุบกรุบเคี้ยวกรุบกรุบ เคี้ยวกรุบกรุบเคี้ยวกรุบกรุบ เคี้ยวกรุบกรุบเคี้ยวกรุบกรุบอร่อยจังเลยมาทางนี้ลูกคนลูกแม่ เออ ทางนี้ทางนี้อ่า ห้าตัวแล้วค่ะหิวมาก หิวมากใช่ไหมลูก คุณแม่ขอโทษนะคะ เดินทางเพิ่งมาถึงเหนื่อยหิวใช่ไหมลูก กินเลยค่ะ อิ่มหรือยังลูก นี่ค่ะน้องแมวแสนสวย ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่กดติดตามติดกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องโขมพันตุลากันติดตามน้องแมวค่ะ ขอบคุณหลายๆเลยเด้อค่ะ ดูเพื่อความเพลิดเพลินเจริญหูเจริญตาเด้อค่ะเด้อคลายเครียด แล้วก็เป็นชีวิตน้องแมวที่น่ารักน่าเอ็นดู แสดงถึงความรักความเมตตาต่อน้องแมวค่ะพี่น้อง เป็นสิ่งที่ดีๆนะคะ สร้างสรรค์สิ่งที่ดีๆให้กับพี่น้องได้เพลิดเพลินเจริญหูเจริญตาได้ดูคลิปน้องแมวด้วยค่ะเด้อ อ่าความรักความเอ็นดูต่อน้องแมวค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ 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 พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ